สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาแปดโมงนะคะ อินเดียฝนตกค่ะที่เดลลีนะคะเนาะ ฝนตกเมื่อคืนเลยค่ะ ตกหนักเลยนะคะ เสียงฟ้าฮ้อง โอ้ นะคะ ฝนตกนะคะป้าไก่ว่าจะไปข้างนอกกับลุงฮั่นมื้อนี้ อากาศไม่เป็นใจอีกแล้ว สิบโมงครึ่งนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ ตกหนักเลยเนาะ กำลังจะไปซื้อไออาหารไทยเนาะค่ะ คุณเจกน้องหน่อย
You feel the world is on your shoulders. Don't wanna make it worse. Just wanna make
ไลฟ์สดอะไรนะ
work. Baby, tell me I will do whatever.
เสื้อผ้า เราจะไปซื้ออาหารไทยนะคะเนาะ นี่เป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ารองเท้ามีขายทุกอย่างนะคะ จำได้ไหม I think this way ไหมคะเนี่ย
Yeah, we go like this.
โอเค ของใช้เบ็ดเตล็ดนะคะ โอ้ it look like เนี่ยค่ะ ของกินอันร้านนี้เป็นขายของ you see โอเคอ่าเจอแล้ว ที่มาซื้อครั้งที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะคะเนาะ ก็จะมี ข้าวไทยเยอะเลยนะคะ
अरे खाली है एक हवा भी है उधर।
โอ้โห ผักคันนี้ลูก ผัก เนี่ยค่ะ แถวที่ปะไกอยู่ไอ้ทางไอ้ไต่บ่มีแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อันนี้ อันนี้ you see celery
Yeah, <laughs>
<laughs> โอ้โห
I take home.
yeah we do เนาะอันนี้เนาะ
No, we can take.
yeah
We want pala. Eh?
ปลาร้า is is next shop.
Yeah. You have pala? Oh, show me.
Oh, this guy have ปลาร้า have ปลาร้าว่าซ่าน เราก็มาเบิ่งค่ะ โอ้โห same same yeah take one honey.
Why one?
One month.
How much?
ซื้อปลาร้าสองขวด โอ้ร้านนี้ขายของ ไทย
Sometime maybe you will have
Yes อันนี้ have one โอ้โห ดูค่ะ อันนี้ลูก <laughs> อะโวคาโดอยู่ที่ปะไกยูบ่มีเด้ค่ะ
avocado, yeah.
มีน้อยมากอะโวคาโดมาจากไอเมืองนอกนะคะเนาะ ไอมาจากไอ้บ่แม่นของอินเดียเนาะค่ะเนาะอะโวคาโดอยู่ที่ปะไกยูอะแพงด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้เราเข้า มาดู
I look if you have uh, other sauces.
Yes. อ่าปลาร้า you have only this uh this brand?
Only only this brand.
อ๋อปลาร้านี่ที่อินเดียมีแต่ยี่ห้อนี้นะคะ
No, no Indian made. This one is imported one.
อือหือ
I.
I have everything.
No, we have.
I buy already. <laughs> We have in uh
No. Ni Nima.
<laughs> เบิ่งค่ะ
Thank you.
เอ้ยฝนตกนะ มันก็จะแฉะๆแต่ว่าผักสวยมากเลยนะคะ Honey, they have food everything. อันนี้ลุงฮันว่าเขามีขายแบบว่าอาหารทุกอย่างเลย โอ้ยเหมือนโรงแรมเลยอะใหญ่มาก ฮะ It look like a hotel เนอะฮันนี่เนาะ
No, no, it's small. Small,
<laughs>
small.
Very nice.
But very good one.
เบิ่งค่ะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ มีชานุงชาแนลด้วยนะคะ อ๋อ มีเป็น shopping mall นะคะ Shopping mall นะคะ โอ้ยช้อปปิ้งใหญ่มาก อ๋อ โอเค shopping mall ใหญ่มาก โอ้ยมีชานงชาแนลด้วย โอ้โห เนี่ย first time เนาะอันนี้ I come here เนาะอือหือเสื้อพงเสื้อผ้า ดีทรงดีเซลมีหมดนะคะ สวยมาก อันตรงนี้เป็น coffee นะคะ โอ้ยแบรนด์เมืองนอกมีหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Honey, what the name this this uh this ฮะ
The, the mall?
อ่าฮะ
P V R mall.
P
P V R.
P V R P V R Mall เนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกนะเนี่ยที่ปะไกมาเนาะค่ะเนาะดูผักในห้างนะคะ สดๆ มีทุกอย่างเลยนะคะ
They have everything. They have baby kale.
<laughs> You see what I put in the
Yeah.
green curry มาแข่งกับมีด้วยค่ะ
Mm-hmm. They have almost everything.
Yeah, have everything บ้างค่ะ อันนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
But their price is uh,
Yeah.
not normal.
แต่ว่าแพงนะคะ แพงอยู่ค่ะ very expensive นะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยฮันนี่ลูก
Uh-huh.
<laughs> มาแข่งกับมีด้วยค่ะ มีทุกอย่างเลยเนาะ
Guy, look,
อือ หือ
this one, how much money? two thousand six hundred, only this.
How much? ฮะ two thousand six hundred.
Yeah, they, they price is crazy.
อืมห้างที่นี่ของแพงมากเลยนะคะ ป้าไก่ซื้อพริกนิดเดียวนึงกะร้อยห้าสิบบาทนี่แหละค่ะอะโวคาโด โอ้โห สวยมาก
No, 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 thank you. Bye.
โอเค <laughs> อันนี้เค้กค่ะ หรูหราหมาเห่า <laughs> แต่แพงมากขอบอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะเนี่ย
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up.